มนุษย์หรือว่าคนเฮาเนี่ยแหละครับ ว่าจาใดจะต้องต๋ายนะครับ บ่ต๋ายบ่ได้ก้านะ พระเจ้าสร้างเฮามาแล้วบ่ต้องก๋านหื้อเฮาต๋าย บ่ใจ้ก้า จาใดมันจะต้องต๋าย เนี่ยจาใดหาตี้จะบ่ต๋ายนะครับ โอ้ มันมีคำตอบหมดลูกครับ ในพระคัมภีร์นะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ของปี้น้องคริสเตียนเนี่ยนะครับ สวัสดีปี้น้องคนเมืองทั่วโลก โดยเฉพาะทางเหนือของเฮาเนาะ แหมครั้งนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะได้มาปะกับปี้น้อง แล้วก็จะได้อู้จ๋ากั๋นนะครับ อันสาเหตุตี้มนุษย์ต้องต๋ายเนี่ย เนื่องจากว่าความบาปเข้ามาในโลกปี้น้อง เฮาฮู้อย่างชัดเจนว่าในพระธรรมปฐมกาลนั้นได้บันทึกว่า เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมเอวาแล้วเนี่ย พระเจ้าก็สร้างหื้อเขาอยู่ในสวนสวนนึ่ง จื้อว่าสวนเอเดนนะครับ ทั้งสองคนเนี่ย แล้วก็ได้อาศัยอยู่ในหั้นน่ะ อยู่ในสวนนะครับ หน้าตี้ของเขาก็คือทำแล้วก็ฮักษาสวนนะครับ แต่ว่าวันนึ่งสิ่งตี้บ่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นสำหรับมนุษย์กู้แรกนั่นนะ ก็คือว่ามันมีงูตั๋วนึ่งได้เลื้อยเข้ามาหาเอวา งูนั่นมันบ่ใจ้เป๋นงูตี้พระเจ้าสร้าง หรือว่าเป๋นธรรมชาติของงูทั่วๆ ไปนะครับ งูนั่นมันเป๋นงูตี้ถูกสิงโดยสิ่งตี้บ่ดีตี้ฮ้องว่าซาตานนะครับ มันสิงอยู่ในงูนะครับ มันอู้ได้ตวยนะ งูนั่นนะครับ มันอู้ได้ตวย มันมาอู้กับเอวาหลายสิ่งหลายอย่างนะ โดยเฉพาะในเรื่องอันก๋านเจื้อฟังเนี่ยครับ มันก็ถามก็ว่าอัน โอ้ สวนนี่ดอกไม้นี่มันสวยงาม แต่ว่าใผสร้างหื้อนี่นะ เอวาก็บอกว่าพระเจ้านะก็สร้างหื้อเฮาอยู่นี่สองคนกับอาดัม ในลักษณะอันเนาะ แล้วมีหยังพ่องตี้อันพระเจ้าบ่หื้อกิ๋นในเนี่ย เอวาก็ว่ากิ๋นได้หมดแล้ว ก็เว้นแต่ต้นเดียวน่ะ มันเป๋นต้นไม้แห่งความฮู้ดีฮู้ชั่วตี้อยู่ก๋างสวนน่ะ พระเจ้าบ่หื้อกิ๋นเน่อ บ่ใจ้จะใด มันก็ว่าน่ะ กิ๋นก้า อันนั้นน่ะของลำนะ พระเจ้าจู๊กั๋นนั่น ว่า พระเจ้าจู๊ตั๋วเก่าบ่หื้อกิ๋น ว่าเป๋นของลำ กิ๋นแล้วเจ้าจะฉลาด กิ๋นแล้วต๋านี่ก็จะผ่อหันน่ะ ซึ่งขณะนั้นเข้าใจ๋ว่าเอวากับอาดัมนี่ต๋าก็คงจะบ่หันอย่างตี้จะแจ่มแจ้งชัดเจนอย่างเฮาในสมัยนี้เนาะ เพราะว่าพระเจ้าก็คงจะบ่หื้อหันเรื่องความผิดความบาปความบ่ดีต่างๆ แต่เนาะ ซาตานมันบอกว่ากิ๋นเลยนะ พระเจ้าห้าม มันบ่ใจ้เรื่องแต๊แล้ว ถ้ากิ๋นแล้วเจ้าก็จะหลวด จะฉลาดตวย มันก็อู้หว่านล้อมนะครับ โดยกลยุทธ์ โดยจิตวิทยาของมันน่ะ ตี้จะสามารถตี้จะหลอกลวงหื้อเอวาได้หลงเจื้อเนาะ ผลตี้สุดแล้ว เมื่อมันเล้าโลมด้วยกำอู้ต่างๆ จุหลอกด้วยกำอู้ต่างๆ หื้อกับเอวาน่ะ เป๋นจะใดครับ เอวากิ๋นก่อครับ ไปเหลือครับ กิ๋น กิ๋นยังบ่ปอครับ ฮ้องอาดัมมากิ๋นตวย ยื่นหื้อกิ๋นตวย อาดัมก็ฮู้ว่าพระเจ้าห้ามบ่หื้อกิ๋นผลของต้นไม้ต้นนั้น แต่อาดัมก็กิ๋น อาดัมมาสารภาพทีหลังว่าตี้เขากิ๋นนั่นเพราะว่าอันเขาฮักในเอวา เมื่อเอวายื่นหื้อเนี่ยก็ต้องกิ๋น แต่ความจริงอะตึงหมดนั้นมันบ่ใจ้เรื่องนั้นครับ มันเป๋นเรื่องของก๋านตี้หลงในกำอู้ ในกำหลอกลวงของอันซาตานต่างหาก ตี้ทำหื้อสองคนนั้นได้ตัดสินใจ๋กิ๋น ก๋านกิ๋นผลไม้อันนั้นน่ะก็คือก๋านบ่เจื้อฟังนั่นแหละ เพราะหยัง เพราะพระเจ้าห้ามแล้ว พระเจ้าห้ามว่าบ่ดีกิ๋น แต่เขากิ๋น อันนั้นแสดงว่าเขาฟังแต่เขาบ่เจื้อไงครับ บ่เจื้อ ฟังกำตี้พระเจ้าบอก แต่เขาบ่เจื้อ เขาปฏิบัติต๋ามได้ช่วงระยะนึ่ง เมื่อมีซาตานมาจุ มาหลอก มาอู้ เหมือนกับจะเป๋นความจริงนี่นะ แล้วก็จึงตัดสินใจ๋กิ๋นน่ะ อันนั้นก็จึงทำหื้อความบาปได้เข้ามาในโลกนี้นะครับ ปี้น้องครับ ซาตานบ่ได้เอาความบาปมาหื้อ ซาตานเอามาหื้อผ่านตางก๋านตัดสินใจ๋ของอาดัมเอวานี่แหละ ถ้าอาดัมเอวาปฏิเสธบ่กิ๋นอย่างเดียวเนี่ย ก็คือว่าความบาปก็บ่ได้เข้ามาละ ซาตานมันจะมีความบาปในมือจะใดก็ต๋าม บ่สามารถตี้จะเอาเข้ามาในโลกนี้ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าอาดัมเอวาได้ตัดสินใจ๋เจื้อแล้วก็กิ๋นต๋ามตี้ซาตานมันหลอกล่อ ความบาปตี้อยู่ในมือของซาตานน่ะ มันจึงเข้ามาในโลกนี้ได้นะครับ บาปนั่นมันทำหื้อเกิดความตุ๊กข์ยากนะครับ ปัญหาภาระสุขภาพ ก๋านเจ็บไข้ได้ป่วย ความต๋าย ตลอดถึงทุกอย่างในสิ่งตี้บ่ดีน่ะ มันก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นแหละครับ เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ พระเจ้าก็จึงไล่หื้อสองคนเนี่ยออกไปเหีย เมื่อพระเจ้าเสด็จมาเนี่ย ในวันนั้นน่ะ ฮ้องหาจะใดก็ เอ๊ะ หยังมาหายไปไหนสองคนเนี่ย กู้เตื้อจะขจายมาอู้มาเข้าเฝ้ากั๋นต่อหน้าต่อต๋าพระเจ้านี่นะ วันนั้นมาเอิ้นมาฮ้องหาจะใดก็ได้ โอ้ เป๋นว่าไปหลบอยู่ในป่าในสวนปุ้น บ่กล้าปะหน้ากับพระเจ้า แต่ว่าบ่มีมนุษย์คนไหนครับตี้จะหนีจากสายพระเนตรหรือว่าสายต๋าของพระเจ้าได้นะ พระเจ้าก็เซาะตวยจ๋นปะละ แล้วก็ถามเขานะ เขาก็สารภาพเลยครับตี้นั่นนะ ว่า เออ มันกิ๋นไปแล้ว แล้วต๋าก็มองหันละ อย่างนี้นะ เออ ก็บอกต๋ามตรงนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ฮับว่าตั๋วเก่าเป๋นคนตัดสินใจ๋กิ๋นเอง โยนหื้อกั๋นไป โยนหื้อกั๋นมานะครับ เอ๊ะ อาดัมนั่นก็บอกว่า ก็อันแม่ญิงคนนั้นละตี้พระเจ้าสร้างนั่นก่ะ เอายื่นหื้อผมกิ๋นน่ะ ผมก็ต้องกิ๋นก่ะ เออ เอาละ แม่ญิงคนนั้นก็บอกว่าได้ เอวาก็บอกว่า งูนั่นก่ะ มันมาจุข้าเจ้ากิ๋นน่ะ ข้าเจ้าก็เลยกิ๋น แต่ความจริงแล้วมันบ่ใจ้ครับ มันเป๋นก๋านตัดสินใจ๋ของเขาเอง ถ้าเขาบ่กิ๋น ถ้าเขาเจื้อฟังพระเจ้าก็คือว่าบ่กิ๋น แต่ว่าเขาไปเจื้อฟังกลยุทธ์จิตวิทยาหรือกำอู้ของซาตานอะ จึงเยียะหื้อเขากิ๋น บ่ต้องไปโต้ษใผครับ ถ้าเขาฮับสารภาพว่าข้าเจ้าตัดสินใจ๋กิ๋นเอง ผมอาดัมตัดสินใจ๋กิ๋นเอง บ่ได้เนื่องจากเอวายื่นหยังหรอก งูบ่ได้จุหลอกหื้อกิ๋นหรอกนี่นะ พระเจ้าก็จะหื้ออภัยแล้วก็ยกโต้ษในต๋อนนั้นน่ะ ปัญหาจะบ่ได้เกิดขึ้นนักมาเถิงเฮาในสมัยนี้ละ แต่ว่าเขาปฏิเสธ เขาโยนความผิดหื้อคนอื่น ปฏิเสธตั๋วเองว่าบ่ได้เยียะ บ่ได้ทำโดยตั๋วเอง แต่ว่าคนอื่นมาจุมาเยียะหื้อทำนี่นะครับ ความบาปนี่ก็จึงเป๋นสิ่งตี้จะสืบเจื้อสายของมนุษย์มาจ๋นเถิงเฮาเนี่ยครับ แล้วก็มาจ๋นเถิงลูกหลานของเฮาตวยในอนาคตนะครับ มันก็จะเป๋นจะเอี้ยครับ เพราะฉะนั้นเฮามาดูในข้อพระคัมภีร์สั้นๆ ต๋อนนึ่ง ผู้ฮับใจ๊พระเจ้าจื้อว่าท่านอาจ๋ารย์เปาโลนะครับ ได้บันทึกหรือได้เขียนไว้นะครับ ซึ่งได้ฮับก๋านดลใจ๋จึงมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าได้เขียนนะครับ ในพระธรรมโรมนะครับ บทตี้ 6 ข้อตี้ 23 นะครับ เพราะว่าก้าจ้างของความบาปคือความต๋าย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือจีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป๋นเจ้าของเฮานะครับ มันมีสองอย่างนะครับ ค่าจ้างของความบาปก็คือต๋ายแน่นอนครับ ต๋ายแน่ๆ แต่ว่าของประทานตี้มาจากพระเจ้าอะคือชีวิตนิรันดร์ในองค์พระเยซูคริสต์พระผู้เป๋นเจ้าของเฮา ปี้น้อง เพราะฉะนั้นเฮาสามารถตี้จะตัดสินใจ๋ได้ปี้น้อง เฮาบ่ต้องต๋ายก็ได้ละ ถ้าเฮาบ่ต้องก๋านตี้จะต๋ายนะ คำถามต๋อนแรกผมถามว่า จาใดมนุษย์จะต้องต๋ายนะ ต๋ายก็เพราะว่าเขาไปเจื้อฟังในซาตานเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็อยู่ในโลกเนี่ย แต่ว่าอาดัมเอวาบ่ได้อยู่ในสวนเอเดนนะเนอะ พระเจ้าไล่ออกไปละ ไปอยู่ตางนอกไปละ ไปหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอะ ก้มหน้าก้มต๋าทำมาหากิ๋นคนเดียวละ เหงื่ออาบต่างน้ำอะหยังก็ว่าไปละครับเนาะ เพราะว่าเขาบ่สามารถอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้า คือสวนเอเดนนั้นได้ เนื่องจากความบาปนั่นเองนะครับ นั่นแหละ มนุษย์เฮาก็จึงต้องตกตุ๊กข์ได้ยากนะครับ ก๋านเกิด ก๋านฆ่ากั๋น ฆ่าฟัน อิจฉาริษยากั๋น ก็เกิดมาจากลูกหลานของอาดัมเอวามาเรื่อยๆ แหละครับ มาจ๋นเถิงหมู่เฮานะครับ แต่เฮามีตางเลือกปี้น้อง เฮาจะบ่ต้องต๋าย เฮาจะบ่ต้องต๋ายด้านจิตวิญญาณ ด้านร่างก๋าย หรือโลกนี้เฮาอาจจะต๋าย หรือบ่ต๋ายก็บ่แน่ เพราะพระเยซูบอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาครั้งตี้สองครั้งนึ่งเนี่ย พระองค์จะฮับเอาคนตี้อยู่ในสุสาน คือต๋ายแล้วถูกฝังไว้น่ะ หื้อเขาตื่นแล้วเปลี่ยนก๋ายใหม่แล้วไปอยู่สวรรค์ พร้อมกับคนตี้เป๋นๆ อย่างเฮาอะ ตี้ยังบ่ต๋ายเตื้อน่ะ ไปอยู่บนสวรรค์พร้อมกั๋นเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาสามารถตี้จะปิ๊กไปบ่ต๋ายได้ต๋ามตี้พระประสงค์ของพระเจ้าแต่แรกนะครับ เหตุผลง่ายๆ ก็คือว่าเฮาจะต้องฮับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าเป๋นพระผู้ช่วยหื้อรอดของเฮานี่แหละเนาะ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าน่ะเป๋นของประทาน เป๋นของขวัญมาจากพระเจ้าหรอกครับ เป๋นของขวัญตี้มีชีวิตนิรันดร์ และเป๋นของขวัญตี้เป๋นความฮักตี้พระเจ้ามอบหื้อกับเฮาอะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จาใดตี้มนุษย์จะต้องต๋ายเนี่ยก็มีคำตอบแล้วเนาะ เพราะเขาทำผิดทำบาป แต่พระเจ้าสร้างโลกตั้งแต่แรกเนี่ย พระเจ้าบ่ต้องก๋านหื้อมนุษย์ต้องต๋าย จะต้องทนตุ๊กข์ยากลำบากอะหยังต่างๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อเขาทำผิดทำบาป เขาบ่เจื้อฟังน่ะ ก็คือว่าเขาจะต้องต๋ายนะครับ แล้วก็เขาสามารถตี้จะกลับมาสู่ วิถีชีวิตดั้งเดิม ก่อนตี้อาดัมเอวาจะทำความบาปนั้นได้ โดยตี้บ่ต้องต๋ายก่อนหน้านั้นน่ะ เขาก็กลับมาได้นะครับ พระเยซูคริสต์เจ้าได้ฮับก๋านบัญชาจากพระบิดาเจ้า ได้มาวายพระชนม์บนไม้กางเขนเมื่อประมาณ 2,000 ปี๋ตี้แล้วนะครับ แล้วก็พระองค์ก็ได้ไถ่มนุษย์ทุกคนแล้วนะครับ เพียงแต่เฮาฮับได้ด้วยปากเจื้อด้วยใจ๋ว่าพระเยซูเป๋นพระผู้ไถ่ เป๋นพระผู้ช่วยหื้อรอดอั้นนะครับ เฮาก็จะกลับสู่สภาพเดิมก็คือว่าบ่ต้องต๋ายนะครับ นั่นหมายถึงว่าจิตวิญญาณบ่ต้องต๋ายละ คืออยู่ในพระเจ้าละครับ และมีส่วนในแผ่นดินสวรรค์แน่นอนครับเนาะ แต่ก็มันก็จะต้องมีขั้นตอนอะหยังต่างๆ ต๋ามตี้พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้เนาะ ว่าเฮานอกจากตี้เฮากลับใจ๋ใหม่เจื้อฟังพระเจ้าและละทิ้งความผิดความบาปแล้ว เฮาจะต้องเยียะหยังจาใดแหม เปื้อเฮาจะไปสู่แผ่นดินสวรรค์ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปทันทีนะครับ เฮาต้องอยู่ในโลกนี้อยู่ มันก็ต้องมีขั้นตอนในก๋านตี้จะบัพติศมาจุ่มน้ำ ในก๋านตี้จะรวมกั๋นในคริสตจักร ในก๋านนมัสการพระเจ้า อะหยังต่างๆ นั้น มันก็จะต้องมีกฎเกณฑ์เกิดขึ้นนะครับ วันนี้ปี้น้องก็ได้ฮู้แล้วเนาะว่ามนุษย์นั้นต้องต๋าย แต่ว่าเฮาบ่ต้องต๋ายก็ได้เนาะ อันเปิ้นว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ทุกคนเฝ้าอาลัยนะ สำหรับคริสเตียนเขาบอกว่าไปก็กลับ หลับก็ตื่น ฟื้นก็มี หนีก็พ้น ทุกคนจะไปอยู่ด้วยกัน ถ้าเจื้อในพระเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ขอพระเจ้าสถิตอยู่และนำพาและอวยพระพรครับ สวัสดีครับ